ครับเราก็สวัสดีนะครับ เราก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เพื่อนเทรดที่รู้จักผมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ติดตามแฟนเพจกันมาก็ขอบคุณครับ อันนี้ ในวีคที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้ามาอัดวิดีโอให้เลยนะครับ ก็อาจจะแบบมัวแต่ดูตลาดแล้วก็วิเคราะห์ในกราฟต่างๆดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาผมก็ค่อนข้างสู้กับตลาดอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมก็บายตั้งแต่ปริมาณประมาณนี้ครับจนกระทั่งลงมาถึง ล่างสุดเลยเหมือนกันผมก็ได้ราคา 1.48 เหมือนกันนะครับ ก็ได้ราคาของถูกนะครับแต่ก็ ต้องดูครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับการวิเคราะห์ที่ผมวิเคราะห์ให้ในที่ หน้า เพจนะครับว่าเนี่ยแนะนำให้เริ่มทยอยซื้อได้แล้วนะครับ แล้วก็ เป้าหมายของปีนี้จะอยู่ที่ประมาณราคานี้นะครับตอนแรก มันก็ยังลุไปอยู่นะครับแล้วก็ trend line เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.0550 นะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ไม่แน่ใจไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ แล้วก็ โอเคเขาบอกว่าเนี่ยมันมา 3,300 ในช่วงปีนี้นะครับ แต่ปีนี้มันก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ มันก็ยังขายประมาณ200กว่า pip นะครับ200-300 pip เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้ทยอยซื้อเก็บไว้นะครับ คราวนี้ก็มาดูนะครับว่าผมวิเคราะห์ว่าเทรนยังไงนะครับ หลักๆเนี่ยเราก็ดูที่ time frame week ก่อนนะครับ week เราก็ดูนะครับ กราฟ week เป็นยังไงนะ ก็ดู ลงนะครับ ขึ้น ลงนะครับ แล้วก็เห็นคร่าวๆตรงนี้จากนั้นเราก็เริ่มตีเทรนนะครับ channel นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค ไม่ต้องเป๊ะมากเลยครับเราก็ดู ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมตีอย่างนี้นะครับไปลองดูวิดีโอที่ผมสอนเรื่อง trend line นะครับแล้วก็ channel อะไรพวกนี้มันจะมีสอนวิธีการตีอยู่นะครับ แล้วก็อีก channel หนึ่งเนี่ยผมจะเริ่มจากจุดนี้จุด2จุดนี้ครับ คือ channel นี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่ามันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิดก็ได้เพราะฉะนั้นการตีเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์เหมือนกันนะครับ บังเอิญครับว่าเส้นนี้เนี่ยจุดที่น่าสนใจของเส้นนี้ก็คือ ครับก็จะมี นี้นะครับ จุดนี้ แล้วก็มารับนะครับแล้วก็มาลากตีกลับนะครับ เพราะฉะนั้นการลากเส้นนี้จริงๆผมลากตรงเนี้ย แรกผมตอนที่มันลงมาตรงเนี้ยที่ผมเข้าอีกไม้หนึ่งเพราะว่าผมลากตรงนี้นะครับว่า ตอนที่ผมลากเนี่ยไม่ได้ตี channel หรอกแต่ผมตีเส้นเป็น trend line ก็ลองลากดู มันมาพอดีตรงนี้พอดีเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับเสี่ยงเข้าซื้อได้ ผมก็เลยซื้อ วันที่มันลงมาก็ยังดูราคาอยู่นะครับก็ น่าจะสุดเทรนนี่คือสุดเทรนของผมที่ผมตีไว้ ผมก็เลยเข้านะตามแผน ก็บังเอิญครับได้ราคาดีกัน ตอนนี้เราก็ ขยับ channel ด้านบนนะครับแต่มันก็ ฟิตดีครับฟิตจากกราฟนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็มาดูว่า ผมก็เลยดูว่าอ่ะก็เก็บข้อมูลอย่างที่บอกนะก็ดูว่าทีนี้มันลงมา 3,300 3,700นะครับ ก่อนที่จะมีการดีดกลับแล้วตรงนี้มันก็เริ่ม ทยอยซื้อได้ก็เลยเนี่ยให้ซื้อไปนะครับแต่ว่ามันก็คือ ต้องเรียนว่ามันเป็นช่วงขาลงการซื้อเข้าไปเนี่ยมันก็ต้อง เผื่อเงินไว้นะครับ ตอนที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ยผมไม่ได้เล่นค่าเดียวนะผมจะเล่นคู่ไปกับ Canadian กับออสนะครับเพราะว่า ลดความเสี่ยงของตัวเองนะครับเพราะว่าผมเล่นเนี่ยผมเล่นอย่างเรา buy ยูโร เท่ากับ buy ยูโร sell US นะครับ คือเล่น sell US ผมก็จะมาเล่น sell US ทั้งหมดครับตัวที่เป็น US ทำหน้าผมก็จะ sell นะครับ ตัวออสผมก็จะ buy นะเพราะ US นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งลงหนัก คือผมจะไม่ ต้องเรียนอย่างนี้ครับมันจะมีเรื่องอีกเรื่องนึงคือ ความเสี่ยงจากการที่อัตราแลกเปลี่ยนมันผันผวนกันเองหมายความว่า สมมติบางทีคนอาจจะโยกเงินจากยูโรไป แคนาดาหรือว่าโยกเงินจากแคนาดาไป ออสเตรเลียอะไรเงี้ยผมจะไม่เอาความเสี่ยงเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศมายุ่ง แต่ผมจะเล่นที่ค่าเงิน US เมื่อเทียบกับ US อย่างเดียว นะครับเหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่าปกติบางที่เนี่ย ออสกับยูโรเงี้ยตอนช่วงที่มันลงเนี่ยตัวนึงลงหนักตัวนึงอาจจะขึ้นก็ได้มันก็จะ balance ตรงนี้ไป มันจะเป็นลักษณะนั้น ถ้าใครมีโอกาสเดี๋ยวไว้ก็ลองดูนะครับ ถ้ามีเงินมากพอก็ลองซื้อสองตัวนี้ดูแล้วจะดูว่าการเปลี่ยนแปลง ซื้อเล่น buy ยูโร buy ออส sell Canadian อะไรเงี้ยสามตัวเนี้ยลองซื้อในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน นะครับอาจจะเป็นลักษณะส่วนนี้ก็คือ ยูโร1ออส1 Canadian 2นะครับ แต่ว่าหน้าที่ US ตามหลังเนี่ยก็ต้อง sell ไอ้ buy นะครับขอโทษ ออสนี่ก็ buy ตัวที่ US นำหน้าเราก็ sell ถ้าคุณเล่นอย่างนี้เนี่ย หมายความว่าคุณเล่นจาก US ดอลลาร์อย่างเดียวนะครับมันก็จะกลายเป็นว่า เราก็จะลดความเสี่ยงในเกี่ยวกับความผันผวนระหว่างค่าเงินได้ นะครับผมก็ทำอย่างนั้นนะครับจะไม่ได้มีความเสี่ยงเกี่ยวกับตัวค่าเงินเยอะ หรือจะเล่นเพียงค่าเงินคู่เดียวก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ ต้องวางแผนดีๆหน่อยนะครับดีกว่า ที่เราจะแบบ ที่เราจะรอดมาได้ครับเพราะว่าบางทียูโรก็ลงหนักอย่างเดียวเลยนะครับลงหนักกว่า Canadian กับออสอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราลงตัวอื่นทางออสมาด้วยออสก็ลงด้วยครับแต่ว่ามันลงไม่เท่ากับยูโรนะเช่น มาดู ช่วงที่มันลงที่ผ่านมานะครับอาจจะดู แท่งอย่างเนี้ยช่วงที่มันลงมาครับแล้วก็ดูยูโร ลงมาทั้งหมด340จุดนะครับดูออสนะครับนี่ week เหมือนกันนะครับ ยูโรแท่งย้อนกลับไป3แท่งนะครับดูออส ย้อนกลับไป3แท่งออสเพิ่งลงมาเท่าไหร่ครับ80 pip ใช่ไหมครับ แล้ว Canadian นะครับ3แท่งต่อไป Canadian ก็เพิ่งจะขึ้นมาเท่าไหร่เอง100 pip นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการที่ผมเล่นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอร์ตผมเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยลงแน่นอนมาประกันเลยว่าลงเนี่ย300กว่า pip แต่อีก2ตัวเนี่ย ลงน้อยกว่าแค่80แล้วก็ขึ้นไปแค่100เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าแทนที่ผมจะขาดทุน ทั้งพอร์ตเนี่ย300กว่าจุดกลายว่าพอร์ตผมก็โดนออช่วยให้ขาดทุนน้อยลงโดน Canadian ช่วยให้ขาดทุนน้อยลงนะครับ มันก็เลยจะทำให้พอเวลาลบเราก็จะไม่เจ็บหนักมากนะครับ เหมือนมากเท่าที่ควรเหมือน เรา ลงยูโรไปครับสมมติเราลงยูโรไปนะครับอย่างยูโรนะครับ นี่ จะให้ดูนะครับแยกมาก่อนถึงจะตรงนั้นเข้าไปอธิบายครับ ก็ พอนะครับ ยูโรลงมาทั้งหมดลบ340นะครับ Canadian ขึ้นไป100จุดนะครับออสลงไป80กว่าจุดที่สัก90ละกัน นะครับอย่างเงี้ยถ้าสมมติผมเข้าไปยูโร1หน่วย Canadian 1หน่วยออส1หน่วย Canadian 2หน่วยนะครับเพราะว่า ตัวออสกับยูโรมันอยู่หน้า US เหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับออสกับยูโรมันอยู่หน้า US เหมือนกัน Canadian เนี่ยมันตามหลัง US เพราะฉะนั้น ให้สัดส่วนที่เท่ากันมันต้องประมาณ1:2เนี่ย เวลาพอร์ตผมขาดทุนเนี่ย พอร์ตผมก็จะขาดทุน เท่ากับนะครับตัวนี้ก็คือ พอร์ตขาดทุนเท่ากับ ตรงนี้ ตัวนี้ตรงนี้ เดี๋ยวง่ายๆดีกว่า คูณด้วยช่องนี้นะ แต่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องเป็น นี่คือขาดทุนทั้งหมดเลยนะครับว่าเราขาดทุนเท่าไหร่ก็จะเท่ากับ ช่องนี้ ก็คือช่องนี้ ก็คือช่องนี้คือผลรวมมันจะต้องเป็น absolute นะครับว่าเราเพราะว่าเราเล่นหน้าเดียวกันมันก็จะเป็นตัวนี้ก็ต้องเป็นลบเราเล่น สองตัวนี้เราเล่น buy ตัวนี้เราเล่น sell นะครับพอเราเล่น sell เท่ากับเราเล่นลบของผลตัวนี้นะครับ ไม่เท่ากับ คูณด้วยตัวนี้เพราะว่า สมมติตัวนี้เราเล่นเป็น เล่น buy นะครับเราก็จะเป็น buy ก็คือบวกนะครับ เราก็จะเอาไปคูณด้วย เราก็จะเอาเท่ากับช่องนี้ คูณด้วยช่องนี้ คูณด้วยช่องนี้ ช่องนี้คูณด้วย ช่องนี้ การที่เรา buy ก็คือเราตีเลเซให้เป็นซื้อนะครับส่วนเราขายเราคือ sell เพราะฉะนั้นผมก็จะขาดทุนเท่ากับ ได้เท่ากับ3 3ช่องนี้นะครับ มีค่าอยู่แล้วเลย ก็จะสั่งก็คือผมจะลบทั้งหมด230จุด แต่ถ้าสมมติว่าผมเล่นแต่ยูโรอย่างเดียวนะครับยูโรอย่างเดียวก็คือ4ใช่ไหมครับ ผมก็จะเอา4อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตนะครับพอร์ตที่สร้างมาอันนี้พอร์ต1 0ทั้งหมด4ออเดอร์ครับผมก็เข้าที่ยูโรอย่างเดียว เนี่ยมันก็จะเท่ากับ ผมเอาช่องนี้คูณ ราคาคูณที่ผม sell ไว้นะครับ ผมก็จะใช้ขาดทุนทั้งหมดลบ1,360เลย ครับเห็นไหมครับมันจะต่างกันเกือบครึ่งเลย นั่นแปลว่าอะไรผมสามารถลดความเสี่ยงของพอร์ตไปได้ที่แบบว่ามันเป็นขาลงเนี่ย แต่นั่นก็หมายความเดียวกันนะครับว่าเวลามันขึ้นเนี่ยผมก็จะไม่ได้ return เยอะมาก เหมือนกันแต่เวลาลงเนี่ยผมก็ต้องการรักษาพอร์ตด้วยเหมือนกันนะครับเป็นการกระจาย อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ Canadian กับ Aus เนี่ย Canadian เวลาเรา sell เราได้ swap เป็นบวกนะครับ ทั้งคู่เลย นะครับส่วนนี่จะเป็น swap เป็นลบนะครับ ผมก็เลยเอา swap ด้วยในเมื่อเราจะถือนานแล้วนะถือยาวๆก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับผม เขียนพอร์ตแบบนี้นะครับ โอเคต่อไปก็ ผลการวิเคราะห์ก็ประมาณนี้ครับก็คือพอมันเห็นชนปุ๊บก็ซื้อกลับ ในเรื่องการตีเส้นอะไรเนี่ยผมมีอัดวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น มาเรื่องนี้ดีกว่าการบริหารพอร์ตนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับว่า สมมติพอร์ตเรามีอย่างพอร์ตผมตอนนั้นที่โชว์ให้ดูของพอร์ตผม 3,000 นะครับ พอร์ตผม 3,000 เนี่ยถ้าสมมติว่าราคา1ล็อตนี่คือ lot size นะครับหมายความว่าเราสามารถต่อ1ล็อตเนี่ย ในราคานี่ราคาของยูโรนะครับเป็นไป1 pip มีราคา10เหรียญนะครับ ครับก็คือเป็น US ดอลลาร์นะครับเป็น 1.1 pip นี้ก็หมายถึงว่า 1.815 ถึง 1.181 นะครับเปลี่ยนไป 1 pip ผมจะได้เสียหรือว่ากำไรขาดทุนเนี่ย จะอยู่ที่ 10 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพอร์ตผมเนี่ยจนพอร์ตผมหมดเนี่ย หมายความว่า ถ้าผมได้1 pip เนี่ยมันก็จะเท่ากับ เอามูลค่าพอร์ตตั้งหารด้วยมูลค่าของ1 pip ที่เราจะได้เสียครับ คือพอร์ตมีการเคลื่อนที่300 pip Risk of Ruin เนี่ยก็คือเหมือนกับเติมล้างพอร์ตครับถ้าพอร์ตทิศทางไปจากผมค่า300 pip เนี่ย ก็จะหมดเลยเหมือนกัน และถ้าสมมติว่าผมเล่นที่ 0.01 นะครับแล้วมูลค่า1 pip มันเท่ากับเท่าไหร่มันก็หารร้อยก็เท่ากับ10 เซนครับ พอ10 เซนเนี่ย ก็เอามูลค่าพอร์ตนะครับหารด้วย10 เซนเท่ากับผมพอร์ตผมจะทำได้ทั้งหมด30,000 pip 30,000 pip คืออะไรนะครับ30,000 pip ก็คือ มันต้อง เนี่ยก็คือไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าอะไรครับ ทศนิยมมัน4ตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเล่น 0.01 เนี่ยยูโรต้องติดลบ ไป 0.1 นะครับ ติดลบ 0.18 อะไรคือลงมันต้องลงไปจนเหลือศูนย์เงินผมยังเหลือเลย นะถ้ามีอยู่30,000เล่นแค่ 0.1 เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีวันพังครับถ้าเป็น แต่แน่นอนถ้าสมมติว่าผมเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปนะครับผมเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะลดลงครับ ผมเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีกนะครับถ้าสมมติเป็น 0.04 นะครับก็คือ40 เซนนะครับ นี่คือ 0.06 นะครับก็จะเหลือ 5,000 pip นะครับ ก็จะเหลือแค่ 5,000 เนี่ยคราวนี้ก็เริ่มมีโอกาสละ 5,000 pip ก็คือถ้าราคาปัจจุบันที่ 0.815 ครับ ถ้าเราออกไป 5,000 pip ก็จะอยู่ที่ 1.0815 ลบด้วย 5,000 คือ 0.5 นั่นเอง เนี่ยถ้าราคายูโรมาที่ 0.815 เนี่ย ถึงจะหมดพอร์ตก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีนะครับเห็นไหมครับ ถ้าหลายคนเนี่ยช่วงที่ลงมาเนี่ยเขาจะบอกว่ายูโรกับ US ดอลลาร์เนี่ย1ต่อ 1 1ต่อ 1หมายความว่าตรงนี้จะเป็นราคาที่1นะครับแค่1เองที่คนเขาแบบมองแบบ worst case จริงๆนะครับ เนี่ยอย่าง 7,500 เนี่ยก็คือความหมายเดียวกันนะครับก็คือ เนี่ยก็คือ 0.75 เนี่ยยูโรลงไปเหลือเท่านี้เป็นไปได้ไหมครับ ก็ยากเหมือนกันใช่ไหมครับมันเป็นอะไรเป็นไปไม่ได้ ที่เป็นในกรณีนี้ก็คือหมายความว่า 1.5 เลย เนี่ยมูลค่ายูโรติดลบอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องคำนวณด้วยนะครับเพราะว่าเวลาสมมติว่า ถ้าเราเล่นแบบไม่คิดอะไรเลยแล้วก็เล่นไปเลยอย่างเงี้ยครับโอกาสที่จะแบบเหมือนกับพอเห็นราคาเฉลี่ยเวียดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ดูพอร์ตสุดท้ายก็เป็นการล้างพอร์ตนะครับ การลงทุนถ้าสมมติว่าเราเป็นมือใหม่เนี่ยสมควรที่จะเล่นแต่พอประมาณนะครับเพราะว่าเรายังต้องอยู่กับตลาดไปอีกนานนะครับ สรุปให้ฟังนะครับก็คือขนาดออเดอร์เท่ากับ 0.01 ราคาขึ้นที่ไป1 pip กำไรขาดทุนเท่ากับ10 เซนต์นะครับหรือเท่ากับ 0.1 ถ้าเรามีพอร์ต100ก็แนะนำให้เล่นประมาณ 0.1 ถึง 0.2 นะครับ ราคาจะทำได้ประมาณ 1,000 pip นะครับ ก็คือ 1,000 pip นี่ค่อนข้างเยอะแล้วนะถ้าเราเข้าในเวลาที่ time frame ที่พอเหมาะ การที่เคลื่อนที่ลงอีก 1,000 จุดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากมันก็คือเป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบ มีพื้นที่ให้เราคิดด้วยว่า สิ่งที่เรามองเนี่ยมันผิดหรือมันถูกนะครับ อย่าง 3,000 US เนี่ยก็ประมาณ 0.3 ถึง 0.45 นะครับ และถ้าผมเขียนพอร์ตคล้ายๆอย่างที่แสดงให้ดูนี้ครับ การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยผมก็จะสามารถรับถึงประมาณ 0.45 สบายๆนะครับถ้ามันลงมาจริงๆผมก็ขาดทุนแค่630 จุดนะครับแทนที่ผมจะขาดทุน 1,300 จุด อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียในการเขียนพอร์ตเวลาที่เราจะเทรดนะครับ ก่อนที่จะจากลากันนะครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าเทคนิคการทำกำไรนะ อยากให้เห็นตัวนี้ก่อนนะครับไอ้ indicator ที่ผมให้ไปเนี่ย มันสามารถทำกำไรได้นะครับถ้าเราเข้าใจ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงดึกครับในช่วงเวลาที่มีข่าวนะครับมีข่าวแรงๆจนราคามันวิ่งขึ้นไปทะลุ โซนที่เป็นสีแดงบริเวณนี้นะครับ ให้เห็นเลยอย่างเงี้ย โซนนี้ครับวิ่งเข้าโซนนี้นะครับ การที่ราคาวิ่งเข้าโซนนี้รอบแรกให้เรา คิดไว้เสมอนะครับนี่คือ แนวต้านที่คนทั่วไปมองนะครับ การที่วิ่งเข้าโซนนี้แปลว่าเริ่มมีแนวต้านแล้วครับเริ่มมีแรงขายสมมติมันขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าตรงนี้เริ่มมีแรงขายแล้ว นะครับตรงเนี้ยบริเวณนี้เริ่มมีการขายเราจะทำอะไรครับเรายังไม่ทำอะไรครับรอจนกระทั่ง ราคามันขึ้นไปจนสุดแล้วมัน confirm ว่ามีแรงขายนะครับ แล้วราคาลงมาพักอย่างนี้นะครับ พอราคาลงมาพักอย่างนี้ให้เรารอนะครับรออะไรครับ เห็นเราแทงเห็นอะไรเห็นแท่งที่ bullish นี้ครับเราก็ดูว่ามันกี่ pip ประมาณ90จุดใช่ไหมครับ เราก็หาแท่งที่มากกว่า40จุดเราก็ทยอย sell นะครับ เราก็ดูว่าเอ๊ะแท่งนี้ยังนะครับ ก็ดูแท่งนี้ครับ มีมา40จุด พอมาปิดเป็น bullish อย่างนี้ที่เราจะทำก็คือ sell ที่ราคาปิดนะครับต้องรอ sell ที่ราคาปิด sell เราก็รอดูครับ ถามว่าต้อง stop loss ไหมไม่ต้องนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดพอร์ต100 เหรียญคุณก็ sell ตรงนี้ปุ๊บจุด01นะครับแล้วถ้ามีแท่งขึ้นปีกสมมติมีแท่งขึ้นปีกที่เป็น bullish อีกนะครับ คุณก็ sell ไปอีกชุดหนึ่งครับ sell ที่ราคาปิดให้โฟกัสไว้ที่ราคาปิดแท่ง15นาทีนะ sell ไปอีกชุดหนึ่ง นะครับแล้วก็รอดูครับ ราคาก็จะย้อนอย่างนี้นะครับในลักษณะนี้เลย indicator ตัวนี้จะสามารถ define นี้ได้นะครับ กับการครับใน Canadian เดี๋ยวดู Canadian มีบ้างไหมในช่วงที่ผ่านมา มีนะครับก็คือเป็นลักษณะใช่ไหมครับเป็นเดียวกันแบบเดียวกันเลยครับ แล้วพอมันลงมาเราก็ดูแท่งสุดท้ายนะครับแท่งสุดท้ายมันลงมาเท่าไหร่10กว่าจุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูประมาณเกิน15 pip เราก็เริ่ม sell ได้แล้วนะครับเริ่ม buy กลับขอโทษครับ แท่งนี้เราก็ buy ได้นะครับ พอเรามาดูแท่งนี้ปุ๊บเราก็ buy อีกชุดหนึ่งนะครับสมมติว่า3เหรียญนี้เราก็ buy ไปแล้วที่เหลือทำอะไรครับรอครับ รออย่างเดียวแท่งเกิน15เราเข้า2ออเดอร์แล้วเราก็พอเราก็รอตลาดวิ่งกลับ ถามว่า take profit อยู่ที่ไหน take profit ส่วนใหญ่ผมจะ take อยู่ประมาณนี้นะครับกลับมาที่แท่งแรก มันเขาจะมีการวิ่งย้อนกลับมาที่แท่งแรกก่อนเสมอครับหรือไม่ก็ถ้าลงไปอีกมันก็จะกลับมาที่แท่ง2แทนไปไม่ถึงแท่งแรก ถ้าลงไปอีกลึกนะครับถ้ามีเงินพอเนี่ยเราก็เฉลี่ยเพิ่มนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็รอครับไม่เป็นไร คือถามว่าต้อง stop loss ไหมผมไม่แนะนำให้ stop loss คือปล่อยมันวิ่งสวิงถ้าเรามีเงินเหลือนะครับพอไม่มีปัญหามันก็ขึ้นมือครับ ออสก็เป็นลักษณะเดียวกันครับขึ้นมา ตอนขึ้นมาพุ่งมาครั้งแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขานะครับก็คือปล่อย ลงมามีการพักให้เห็นชัดเจน ขึ้นมาปล่อย แล้วพอลงมาพอขึ้นมาเนี่ยเราก็หาแท่งนะครับ เหมือนกันก็คือดูนี่ครับ ประมาณ70ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ30นะครับเราดูให้30ครับ17 pip นะครับปรากฏว่าออนเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีแท่งที่แบบประมาณตอนลุกขึ้นประมาณ30 ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเลือก sell ที่พอมันขึ้น strong move ปุ๊บแล้วขึ้นมาอีกผมก็จะทยอย sell ไปนะครับ ถามว่าผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะ sell นะครับ คือมันขึ้น strong move มาแท่งแรกเนี่ยผมจะส่วนใหญ่ผมจะรอนะครับ ก็อาจจะ sell เป็นนิดนึงหรือว่าไม่ sell นะครับ แล้วพอเห็นมันเป็นปิดแท่งเป็น strong move นี้ผมก็จะ sell อีกนะครับ บางทีบางครั้ง ถ้าเงินมันอาจจะแบบไม่ได้สูงมาก ให้เลือก sell แท่งที่เป็น strong move ใหญ่ๆ เพราะว่าแท่งนี้มันใหญ่ละก็คือได้แค่ประมาณ 17-18 pip เพราะฉะนั้นแท่งที่หลักเกิดหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับไม่เกิน 17-18 pip หรอก แต่ถ้าอย่างนี้ครับ อย่างนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ แท่งที่เกิดเนี่ยเกิดแท่งแรก strong move เนี่ยประมาณ 20 จุด strong move แท่งที่ 2 ก็จะประมาณนี้ครับประมาณ 20 กว่านี้เราก็ควรที่จะเลือก เข้าได้แล้วครับ เข้าในทิศทางสวน เราก็ดูว่าแท่งแรกประมาณเท่าไหร่นะครับแท่งแรกประมาณ3 pip แต่บังเอิญแท่งนี้ครับ มันแรงครับ ก็ยิ่งต้องควรต้องตามยังไงก็ควรต้องตามหมายถึงสวนนะครับ ปิดขึ้นนี่เราไม่ buy ครับต้อง sell อย่างเดียวนะครับจำไว้ อันนี้เราก็ทยอย sell เท่าที่พอเราจะรับได้ อันนี้ก็เป็นวิธีหากำไรนะครับ ถามว่าเหตุการณ์พวกนี้จะเกิดเมื่อไหร่นะครับ เกิดเมื่อข่าวดาวแดงนะครับหมายความว่าข่าวดาวแดง เราก็ดูข่าว ช่วงไหนที่ข่าวแรงๆแดงจัดๆเนี่ยเราค่อยมาดูกราฟดูค่าดู indicator เราแดงๆพวกแดงเยอะๆนะครับแล้วก็ดูช่วงที่มันแดงเยอะๆนะครับ ช่วงข่าวแดงๆข่าวเบาๆไม่ต้องไปดูมันนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงอยู่แล้วครับ มันจะเป็นภาวะที่ตลาด คล้ายๆว่าตลาดมัน เหมือนกับแบบว่ามัน ตกใจแล้วก็ buy หรือ sell แบบ over แบบไม่สนใจราคาเนื่องจากกลัวว่าจะไม่ทันกลัวจะตกรถอะไรพวกนี้ มันก็จะเกิดราคาพวกอะไรเกิดขึ้นให้เราเห็นนะครับ แต่อาทิตย์หน้าเนี่ยข่าวเราก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคงเป็นสวิงปกติ สวิงปกติหมายความว่าเหมือน อาจจะมีวันนี้ครับ วันพฤหัสนะครับช่วงหัวค่ำเนี่ย ก็ดูได้ครับ จะมีช่วงเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์ก็คือช่วงบ่าย 3 5 โมงแล้วก็ประมาณทุ่มครึ่ง เนี่ยจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ถ้าสมมติว่า เราก็รอดูนะช่วงเวลาพวกตลาดเปิดใหม่ๆอาจจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ รอสวนอย่างเดียวนะครับ เป็นลักษณะการเล่นสวนตลาดนะครับ กำไรดีด้วยครับ ก็ลองดูนะครับแล้วก็เก็บสะสมประสบการณ์แล้วก็ลองไปเล่าให้ฟังว่าได้ไม่ได้ยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วยังไง เดี๋ยวคราวหน้าก็ อาทิตย์หน้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาฝากเกี่ยวกับการวิเคราะห์เทคนิคการดูต่างๆครับ รวมไปถึง ถ้า เหมือนแบบว่าถ้ามีเทคนิคในการดูอะไร ที่ตามประสบการณ์นะครับ การวิเคราะห์อะไรก็จะเอามาแชร์กันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ